โอเคก็สวัสดีครับทุกคนทุกท่านมาพบกับพรชัยตะกร้ออินดี้เช่นเดิมก็วันนี้เราจะมา unbox สิ่งที่เรา ต้องการมานานแล้วนั่นก็คือไมค์สำหรับการไลฟ์สดหรือไมค์สำหรับในการทำช่อง โดยปกติเราก็ที่ผมใช้อยู่คือตอนนี้ก็คือใช้จากโทรศัพท์อย่างเดียวนะครับที่เราได้ยินอาจจะบางทีจะได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้าง เพราะว่าโดยความที่ว่ามันห่างห่างจากคนพูดเยอะนะครับเลยเคยทำการสั่งซื้อ ไมค์ไร้สายหรือไมค์ wireless มาครับตอนนี้โอเคเดี๋ยวเราจะไป unbox ด้วยกันนะครับนี่เดี๋ยวสั่งซื้อมาแล้วครับเพิ่งได้รับมาเลยครับผมโอเคไปดูกันว่ารูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไงสวยไหมถูกใจไหมไปติดตามกันโอเค let's go ก็ นี่เราก็จะทำการ unbox นะครับผม นี่มาดูว่ารูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไงไปฉีกไปพร้อมกันเลยนะครับผม ฉีกอย่างนี้น่าจะยากครับ <laughs> นะจวดไปเลย ของมันต้องมีนะครับผมของมันต้องมีเอาเขาแพ็คค่อนข้างที่จะ โอเค ใช้ได้ นะครับ ของมันต้องมีอยู่แล้ว ไม่มีไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญ ก็ว่าได้นะครับไม่ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญก็ว่าได้นะครับผม ในการที่จะทำ unbox นะครับ ไม่รู้จะสวยถูกใจท่านผู้ชมหรือเปล่า <laughs> หรือจะดัง อย่างที่เขาล่ำลือมาหรือเปล่าอันนี้ ต้องบอกว่านะครับว่าอันนี้ใช้สำหรับ การ ทำใน โทรศัพท์อย่างเดียวเท่านั้นนะครับใช้สำหรับโทรศัพท์อย่างเดียวนะครับผมที่ผมทำการสั่งซื้อจาก Shopee มานะครับ นี่ unbox เรียบร้อยแล้ว หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับนี่ unbox แล้วนะครับผม โอเคเปิดดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง ถวยถูกใจไหม เปิดยังไงนี่ <laughs> โอเค รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับชัดไหมครับผมอ่าอย่างนี้เลยครับผม นี่ก็จะเป็น Type C ครับผม Type C อันนี้ก็คือ Type C ไว้สำหรับเสียบกับโทรศัพท์ ข้างหลังโทรศัพท์เลยนะครับผมอ่ะ อุปกรณ์ที่เขาให้มา อ่า มีอันนี้อันหนึ่งแล้วก็ตัวนี้คือไมค์ตัวไมค์นะครับที่เหน็บไว้กับ อ่าเวลาเราพูดก็คือเหน็บไว้กับคอปกคอเสื้ออะไรประมาณนี้นะครับนี่คือตัว ไมค์นะครับที่ติดกับตัวคนพูดนะครับที่ติดกับคนพูดนะครับผม โอเคสองอย่างนี้นะครับผมที่เขาให้มา เนี่ยสองอย่างท่านเองครับผมที่ทำการสั่งซื้อมาคือเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะ ก็สำหรับคนที่ใช้ iPhone นะครับมันก็จะมีทั้ง Type C กับ Lightning นะครับ Type C กับ Lightning ก็ใครใช้ iPhone ก็ซื้อ Lightning มา ใครใช้เอ่อ Android ก็สั่งซื้อเอ่อ Type C มาแล้วกันนะครับ มันมีสองแบบนะครับ โอเค อันนี้ก็ สองอย่าง ส่วนในนี้จะเป็นอะไร เป็นไปไม่ได้นอกจากว่า อะไรเอ่ย ถ่ายสิ <laughs> ตัวชาร์จ <laughs> ตัวชาร์จ โอเคครับ อันนี้แค่นี้มาผม ตัวชาร์จ นี่เอง อ่า โอเค มีแค่นี้ น่าจะมีแค่นี้แหละ ดูแล้วก็มี unbox ไปเรียบร้อยแล้ว น่าจะมีแค่นี้เอง นะครับ เดี๋ยว จะทำการทดสอบนะครับ จะทำการทดสอบดูว่า ไมค์นี้ใช้ดีขนาดไหนอะไรยังไงได้ทดสอบให้ดูว่ามัน ระใกล้ระไกลขนาดไหน เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูครับผม โอเค เดี๋ยวจะ unbox ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ถ้าใครสนใจยังไงก็สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee แล้วกันนะครับ สำหรับ ไมค์สำหรับใช้ในการ ไลฟ์สดอะไรต่างๆ หรือผ่าน YouTube อะไรก็ได้ ทางนี้ใช้ในกันนะครับ โอเค ครับผมสำหรับอ้อสำหรับการ unbox ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก Subscribe ทางพรชัยตะกร้ออินดี้ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับการ unbox ในวันนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนขอขอบคุณและสวัสดีครับผม